จิตหยั่งลงสู่อมตะเมื่อประกอบด้วยสัญญาอันเหมาะสม ภิกขุทั้งหลายสัญญาเจ็ดประการนี้อันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เจ็ดประการเป็นไฉน คืออสุภสัญญา มรณะสัญญา อาหาเรปฏิกูลสัญญา สัพพโลเกอนะพิรตะสัญญา อนิจจสัญญา อนิจเจทุกขสัญญา ทุกเขอนัตตสัญญา ภิกขุทั้งหลายก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า อสุภสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มาก ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับ ถอยกลับจากการร่วมเมถุนธรรม ไม่ยื่นไปรับการร่วมเมถุนธรรม อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในการร่วมเมถุนธรรมหรือความเป็นของไม่ปฏิกูลตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อสุภสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มี ผลแห่งการภาวนาของเราไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอสุภสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าหากว่า เมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับ จากการร่วมเมถุนธรรม ไม่ยื่นไปรับการร่วมเมถุนธรรม อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อสุภสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งการภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นย่อมเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอสุภสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย อสุภสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายมรณะสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับ ถอยกลับจากการรักชีวิต ไม่ยื่นไปรับความรักชีวิต อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันไม่อบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในความรักชีวิต หรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า มรณะสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มี ผลแห่งการภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในมรณะสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายก็ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากการรักชีวิต ไม่ยื่นไปรับความรักชีวิต อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า มรณะสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นเป็นผู้รู้ทั่วถึงในมรณะสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า มรณะสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย อาหาเรปฏิกูลสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับ ถอยกลับจากตัณหาในรส ไม่ยื่นไปรับตัณหาในรส อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในตัณหาในรส หรือความไม่เป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อาหาเรปฏิกูลสัญญาอันเราไม่ได้เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราไม่มี ผลแห่งการภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้น ภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอาหาเรปฏิกูลสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลาย ก็ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับ งอกลับ ถอยกลับ จากตัณหาในรส ไม่ยื่นไปรับตัณหาในรส อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อาหาเรปฏิกูลสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้น ภิกขุนั้นเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอาหาเรปฏิกูลสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย อาหาเรปฏิกูลสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา อันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยสัพพโลเกอนะพิรตสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับ งอกลับ ถอยกลับ จากความวิจิตรแห่งโลก ไม่ยื่นไปรับความวิจิตรแห่งโลก อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันไม่อบรมแล้ว ด้วยสัพพโลเกอนะพิรตสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในความวิจิตรแห่งโลก หรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า สัพพโลเกอนะพิรตสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้น ภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในสัพพโลเกอนะพิรตสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าหากว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยสัพพโลเกอนะพิรตสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับ ถอยกลับจากความวิจิตรแห่งโลก ไม่ยื่นไปรับความวิจิตรแห่งโลก อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า สัพพโลเกอนะพิรตสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึงในสัพพโลเกอนะพิรตสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลาย สัพพโลเกอนะพิรตสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับ ไม่ยื่นไปรับในลาภสักการะและความสรรเสริญ อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในลาภสักการะและความสรรเสริญ หรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อนิจจสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายของเราไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้น ภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจจสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับ ไม่ยื่นไปรับลาภสักการะและความสรรเสริญ อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อนิจจสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจจสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย อนิจเจทุกขสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมาก ภยสัญญาหรือความสำคัญเป็นภัยอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชา ในความเกียจคร้าน ในความท้อถอยในความประมาท ในการไม่ประกอบความเพียร ในการไม่พิจารณาย่อมปรากฏ เปรียบเหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมปรากฏ ในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้นฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมาก ภยสัญญาอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชา ในความเกียจคร้านในความท้อถอยในความประมาท ในการไม่ประกอบความเพียร ในการไม่พิจารณาย่อมไม่ปรากฏ เปรียบเหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมไม่ปรากฏ ในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้นฉะนั้น ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อนิจเจทุกขสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจเจทุกขสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายก็ถ้าว่า เมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมาก ภยสัญญาอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชา ในความเกียจคร้านในความท้อถอย ในความประมาท ในการไม่ประกอบความเพียร ในการไม่พิจารณาย่อมปรากฏ เหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมปรากฏในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้นฉะนั้นไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อนิจเจทุกขสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจเจทุกขสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย อนิจเจทุกขสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย ทุกเขอนัตตสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมาก ย่อมมีใจปราศจากทิฏฐิว่าเราตัณหาว่าของเรา และมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้และสัพพนิมิตในภายนอกเสียได้ ก้าวล่วงกิเลสสามประการสงบระงับ หลุดพ้นได้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมาก ใจย่อมไม่ปราศจากทิฏฐิว่าเราตัณหาว่าของเรา และมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้และสัพพนิมิตในภายนอก ไม่ก้าวล่วงกิเลสสามประการไม่สงบระงับ ยังไม่หลุดพ้นด้วยดีไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า ทุกเขอนัตตสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้น ภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในทุกเขอนัตตสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายก็ถ้าว่าเมื่อภิกขุ มีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมาก ย่อมมีใจปราศจากทิฏฐิว่าเราตัณหาว่าของเรา และมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้ และสัพพนิมิตในภายนอกเสียได้ ก้าวล่วงกิเลสสามประการสงบระงับ หลุดพ้นได้เป็นอย่างดีไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า ทุกเขอนัตตสัญญาอันเราเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ภิกขุทั้งหลายสัญญาเจ็ดประการนี้แล อันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด